เอา อืมไป เอาหันไปได้ได้ไปเลยหันไปเลย
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแชร์สนั่นชาวบ้านสร้างรอกส่งเด็กๆไปโรงเรียนหลังน้ำป่าซัดถนนรอรัฐซ่อมสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากพายุดีเปรสชันถือว่ารุนแรงทำให้เกิดความเสียหายให้กับหลายพื้นที่โดยบางพื้นที่ถนนเส้นทางหลักถูกตัดขาดบางแห่งน้ำยังท่วมขังและรอความช่วยเหลืออยู่โดยโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปจากสมาชิก เฟซบุ๊ก มานพกิจวิจิตรซึ่งได้แชร์คลิปการเดินทางของชาวบ้านและเด็กนักเรียนหลังจากอุทกภัยได้ซัดสะพานทางเชื่อมเข้าหมู่บ้านขาดไปทำให้ต้องหาวิธีการเดินทางมาทดแทนคลิปที่กลายเป็นกระแสคือชาวบ้านได้ทำรอกเพื่อส่งเด็กๆข้ามจุดที่ถนนขาดไปเพื่อจะได้เดินทางต่อไปโรงเรียนได้โดยหนุ่มคนนี้โพสต์ไว้ว่าเมื่อโรงเรียนเปิดแต่ถนนยังไม่มีใครทำความลำบากอยู่ที่เด็กไปโรงเรียนสิครับท่านควรตกลงกันได้แล้วครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ
เอา อืมไป เอาหันไปได้ได้ไปเลยหันไปเลย เอาไป โอ้ แรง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 ครับ เงียบไป ตายไหม โอ้ใหญ่ ไม่เมฆเลย